เอ้าบิ๊กสวัสดีเออสวัสดีบิ๊กเป็นไงวะสบายดีเปล่า
สบายดีแล้วมึงเป็นไงบ้าง
เออก็สบายดีว่ะแต่ว่ากูก็มีเรื่องกลุ้มใจเรื่องน้องกูอะน้องชายกูอะ คือตอนนี้มันเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นไงแล้วมันมีแฟนอะแล้วกูแบบ ไม่รู้จะให้คำปรึกษามันยังไงดีวะกูกลัวมัน พลาดพลั้งว่ะ เรื่องแบบ เลือกเพศอะพวกเนี้ย
กูว่าเดี๋ยวมึงลองใช้แอปอันนี้เลยกูเพิ่งเจอ
ไหนวะ กูลองโหลดให้น้องกูใช้ดูแล้วกัน เฮ้ยเอิร์ธ เนี่ยกูเห็นมึงโตเป็นวัยรุ่นแล้วนะแล้วมึงก็มีแฟนแล้วด้วย เนี่ยกูมี แอปพลิเคชันดีๆมาแนะนำให้มึงลองใช้เนี่ยลองไปใช้ดู
ไหนวะ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง ไอเราก็เข้าใจผิดมาตลอดเลย ตอนนี้เข้าใจกระจ่างแจ้งแล้ว ขอบใจแอปวัย teen มากเลย